ขอกราบสบายดีป้าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกแล้ว สบายดี FC ทุกคนเด้อ พบพ้อกับช่องน้องมิตรอีกแล้ว ยามแลง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าหั่นแหละป้าลุงเอ้ย แต่ว่าขึ้นดำนาแล้ว ขึ้นแต่ดำนาแล้ว ก็มาถ่ายคลิปให้ป้าลุงดูป้าลุงชมว่านาน้องมิตรยังเหลือส่ำใด เหลือส่ำเขตนี้ เขตนี้ไปป้าลุงเอ้ย เขตนี้ไปพุ้นแหละ ฮอดรถ เขตรถไปอีกป้าลุงเอ้ย ดำมื้อนี้ก็ได้หลายเติบแล้วป้าลุงเอ้ย ผู้พากันสิเมือ สิขึ้นเฮือนแล้วป้าลุงเอ้ย สิขึ้นเฮือนแล้วสิไปหลกกล้าแล้ว ผู้อยู่ข้างเถียงผู้ ทีมงานเฮาขึ้นแล้ว ขึ้นแต่ดำนา มื้ออื่นยาวต่อป้าลุงเอ้ย เอ้า น้องคิดยังบ่เมืออยู่ น้องคิดนี่ หาหยังน้องคิด เกิบเสียว่าซั่น ไป ไปเลาะเบิ่งนางามก่อนไป นาเขียวก่อนไป ภาพมันสั่นมันสะเทือน ขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย ย่างแฮง น้องคิด ไปเลาะไปนำกันป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งข้าวที่ดำแล้ว ดำบ่อนจูบดำนะป้าลุงเอ้ย น้องคิดยาวเลย เอ้า มัดก้าคือปาอยู่ข้างไฮ่นาข้างหน้า น้องคิดออกมา โอ้ ไฮ่นี่ขึ้นแล้ว ไฮ่นี่ก็ขึ้นเลยป้าลุงเอ้ย ทีมงานเฮาเมื่อยแฮง มื้ออื่นยาวต่อป้าลุงเอ้ย เขตนั้นมาบัดนี้ แคมฮั้ว เกิบย่างเองว่าซั่น น้องคิดว่า หาบ่เห็น จะว่าน้องคิดลืมอยู่ตะกร้าผู้บ่จัก ถือมานำบ่ น้องคิดเกิบเสียป้าลุงเอ้ย ดำนาสิแล้วบัดเกิบเสีย เกิบเสีย ลุบลุบลุบ น้องคิดนี่ เอ้า น้องคิด
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง น้องคิดเพิ่นก็อยากหลงๆ ลืมๆ ป้าลุงเอ้ย พี่เลาะไปทางนี้ เลาะเบิ่งข้าวงามก่อน ย่างก่อน ย่างก่อน น้องคิดย่างก่อน น้องคิดอยากไปหาเกิบเด้อป้าลุงเอ้ย ย่างเบิ่งข้าวงามเฮาก่อน เบิ่งข้าวงามเฮา ข้าวงามมันน้องมิวป้าลุงเอ้ย เขียวงามเลย ยังบ่ทันใส่ปุ๋ยซ้ำป้าลุงเอ้ย อ้าว อันนี้คือห่างแท้ เป็นเหล้าอุลูดไปเลย โพดโพ น้องขีด ว่าจั่งใดน้องขีด สัมภาษณ์น้องขีด น้องขีดว่าจั่งใด ข้าวก็งามแล้วป้าลุงเอ้ย ข้าวก็เขียวงาม หญ้าบ่ทันขึ้นป้าลุงเอ้ย ฝนตกมาห้ามก่อน คันซั่นนี่ว้าย ส่ำสิได้หลกหญ้า ก็บ่ค่อยอีก โอ้ ไฮ่นี่ไฮ่แรกป้าลุงเอ้ย ดำมื้อแรก ดำมื้อแรกก็บ่อยากมีน้ำปานใด ทั้งข้อก็จะห่างไปเลย ดำบ่มีน้ำ พออยากหลกดำใหม่พุ่นละป้าลุงเอ้ย ตอนนี้มีน้ำแล้ว ว่าซั่น เว้าเล่นซื่อๆ ป้าลุงเอ้ย ดำแล้วแล้วก็แล้ว ดำหลายเทื่อบ่ไหวป้าลุงเอ้ย ข้าวนางามขนาด โอ้ มีแต่นาไฮ่ใหญ่ๆ ไฮ่ใหญ่ๆ นี่แนมไปนี่บ่เห็นคะนาเลย เขียวกุ้มๆ เลย ข้าวเขียวงามเลย จะบ่เห็นฮอดอันคะนา โพดโพ จื่อได้บ่ลุง จื่อได้บ่ป้าลุง น้องมิตรไถไฮ่นี่นะ ไฮ่ใหญ่ๆ นี่นะ แม่ตาถ่ายคลิปให้ ไถเพื่อสิแล้วป้าลุงเอ้ย ไฮ่ใหญ่ๆ ก็ได้ ผู้ ใหญ่โพดโพ เสียดายแต่ดำห่างป้าลุงเอ้ย จักหน้านาไผตัวนี้ ดำห่างก็ดอก ข้าวงามให้ยังขายปีนี้ ข้าวหลายยังขายปีนี้ป้าลุงเอ้ย ปีแล้วนี่ได้ข้าวก็บ่หลายปานใด ปีนี้จักสิได้ส่ำใดปีนี้ ฮอดเหล่าพุ้นละป้าลุงเอ้ย ฮอดป่าฮอดเหล่าพุ้นละ ข้าวเขียวงามแล้ว คันเกี่ยวก็ได้มาเกี่ยวตัวนี้ก่อน ว้าย นก นก นกเอี้ยง หญ้าบ่มีป้าลุงเอ้ย ไคอยู่ เจ้าว่าบ่อนปลูกหมากพริก เจ้าว่าหญ้าหลายบ่จักป้าลุง ไปเบิ่งนำกัน มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ไฮ่มนๆ ป้าลุงเอ้ย ดำเนาะ เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังพู้นแหล้ว ดำสองคนนี่ เพื่อสิแล้วป้าลุงเอ้ย จื่อได้บ่ป้าลุง บ่อนปลูกหมากพริก ผู้ใดจื่อได้ก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อป้าลุงเด้อ ปลูกหมากพริก เข้าไปเบิ่งช่องแม่ต้าก็ได้ป้าลุงเอ้ย บ่อนปลูกหมากพริกเฮา อยู่บ่อนนี้แหละ ว้าย หญ้าบ่หลาย หญ้าบ่หลายป้าลุงเอ้ย อ้าว ทางนี้ก็ข้าวคือตายนำป้าลุงเอ้ย ข้าวก็ตายนำ สงสัยอันฝนบ่ตกมาแล้ว ข้าวก็บ่อยากงามป้าลุงเอ้ย แถวนี้ข้าวบ่ค่อยงามดอกป้าลุง แถวนี้นะ มันเป็นนาซาว แต่คันฝนบ่ตก น้ำบ่ซุ่มนี่ก็ห้อย หญ้าขึ้น ข้าวนี่ห้อยตายเบิดป้าลุงเอ้ย อันนี้นะ เสียงน้ำโตน พายน้ำล้นไปไว้วางนะ เสียงนั่นละ น้ำโตนอยู่ อือๆ อยู่ ป้าดโต ฮอดแคมป่านี่แหละป้าลุงเอ้ย ตะเว็นก็ยังอยู่สูง แต่พากันขึ้น จะว่าสิวุ่นไปลกกล้าไปจักทีมงาน ทีมงานคนขยัน โอ้ น้องคิดยังยืนอยู่ หาเกิบ น้องคิดว่า เกิบเสีย เกิบเสีย โอ้ ดำๆ ในข้างต้นไม้นะป้าลุงเอ้ย เกิบเสีย เกิบเสีย น้องคิดว่า ทุ่งนาก็เขียวงามป้าลุงเอ้ย โพดโพ ได้ข้าวหลายก็ยังไคนาแม่ลูกอ่อน พอเพิ่นสิได้ข้าวหลายนาเพิ่น นาน้องหมิวกับนาบ่าวต้า มาเฮ็ด ที่แท้นั่นเป็นนาของป้าของลุง แต่ว่ามาเฮ็ดป้าลุงเอ้ย มาเฮ็ดนาเพิ่น เพิ่นบ่ได้เฮ็ดก็เลยมาเฮ็ดนาเพิ่น แต่ว่าเป็นนาของบ่าวต้ากับน้องมิว ของเพิ่นเป็นผู้ลงทุนซื้อปุ๋ยป้าลุงเอ้ย ซื้อปุ๋ยใส่นา ก็เลยขึ้นว่า เพิ่นชื่อว่านาเพิ่นป้าลุงเอ้ย เพิ่นว่าชวนแม่ต้ามาเฮ็ด แม่ต้าก็อยากช่วยลูกนั่นแหละป้าลุงเอ้ย ส่งเสริมลูก คันบ่หาเฮ็ดแบบนี้ก็คือบ่ได้ป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเวียกเฮ็ดงานทำอยู่บ้านเฮาก็บ่ค่อยมี นอกจากแล่นตลาดน้อย บ่าวต้าเพิ่นก็ได้ นาเพิ่นก็บ่ได้ดำดอกป้าลุงเอ้ย เพิ่นหาขายตลาดน้อย เพิ่นก็ซื้ออยู่ซื้อกินให้ทีมงานเฮาแหละป้าลุงเอ้ย ขายตลาดน้อยก็ได้ ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละ เพิ่นบ่ได้ดำนาก็ได้ เพิ่นหากุ้มทีมงานเฮา หาซื้อสู่ทีมงานเฮากิน คันว่ากุ้มก็บ่กุ้มบ่ได้ดอกป้าลุงเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็หาซอยแม่ต้านำ ดีกว่าบ่ได้หา บางมื้อก็ได้อันตลาดเพิ่น ได้ของกินตลาดเพิ่น บางมื้อก็ได้ป้าลุงเอ้ย แต่ก็ดีใจนำเพิ่น เพิ่นเฮ็ด เพิ่นอยากหา เพิ่นก็มีครอบมีครัวเด้ เพิ่นก็เลยหา เพิ่นก็มีลูกน้อยแล้วป้าลุงเอ้ย เพิ่นก็เพื่อลูกเพื่อเมียเพิ่น เพิ่นก็ดีใจนำเพิ่น เพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้ว นาน้องมิตรก็ยัง บ่แม่นนาน้องมิตร นาน้องมิวกับนาบ่าวต้าก็ยังบ่หลายป้าลุงเอ้ย เว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย เว้าก็ข้างๆ ข้างๆ แน่ ผมนี่ก็เป็นบ่อนนั่งกินข้าว ปิ้งปลาตลาดน้อยบ่าวต้า วันนี้กินข้าว อ้าว นกออกไปแล้ว โอ้ย นกตื่น นกตื่นแล้วก็ตื่นนกป้าลุงเอ้ย โพดโพว่าน้ำเต็มเลย ฮอดนี่ละป้าลุงเอ้ย กะมื้ออื่นจักว่าอยากแล้วไปผู้จักป้าลุงเอ้ย นาท่งนี่ แล้วก็ขอบใจทีมงานเฮาที่ซ่อยกันมาตลอด นาน้องมิวก็สิแล้วแล้ว มาฮอดนี้น้องมิตรก็ได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง กดกระดิ่งข้างล่างให้น้องมิตรแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิตร ขอบพระคุณล่วงหน้า สบายดี